ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยร่างมืดนี่หว่า ร่างมืดมันเก่งนี่ถ้าหาตามอนิเมะอะ <laughs> โอเค มาครับเรา เอ่อ โอเคนะฮะ เครื่องเส้นเรานั้นได้ไปหลายตัวแล้วนะครับ มีโคโคมอนที่ยังไม่ได้เอามาเล่นนะครับ มี ไอ้โฟตามอนนะฮะที่สู่ขีดไปแล้วก็มีเจ้านี่นะฮะนะฮะแอร์ดรามอนแล้วก็เอ่อ อากูมอนนะฮะไปหมดแล้วนะฮะ <laughs> ไม่เหลือแล้วแล้วมีไอตัวล่างของจิลิมอนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นร่องหนนะผมงงเหมือนกันว่าทำไมมันบั๊กร่องหนนะฮะงงมาก ผมผมมีพวกตาสลักนี่อยู่แหละนะ แต่ว่าแบบเออเก็บไว้ก่อน นะครับ เก็บไว้ก่อน ที่จิธรรมะผมเยอะมากเลย ที่จิธรรมะผมเยอะมากนะครับ แต่ผมไม่กล้าไม่กล้าอีโวไม่กล้าวางสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ จริงมันก็วางได้ มา อันนี้คิวมอนเนาะ โอ้คิวมอน ผมมีคิวมอนด้วยเหรอ โอเค นั่งไปก่อน เดี๋ยวผมจะทำรั้วครอบนะฮะ เพื่อให้พวก digimon พวกนี้มันเดินมันเดินเล่นนะฮะ แต่ตอนนี้ยังยังไม่ว่างอะยังไม่มีเวลา แป๊บนึงนะมันยังแหลกๆอยู่ เอ่อคุณนุ้ยถามว่าพี่ครับ ไอ้วีดามอนนี่มันขี่ได้ไหมครับ ขี่ไม่ได้ครับ แต่มันช่วยผมหาแร่ได้ครับ ว่าบอกตำแหน่งแร่ว่ามันแร่อยู่ตรงไหนได้ครับ ผมนี่คือแบบ โอ้ยขี่ไม่ได้ ซึ่งถามว่าวีดามอนผมไอ้วีวีดามอนเนี่ยจะเพื่อวิวัฒนาการ ว่าวิวัฒนาการเป็นแอโร่วีดามอนได้นะครับผมก็โดยใช้ทางด้านของค่าที่ต้องไปสู้กับ digimon ประเภทมังกรทั้งหมด หนึ่งร้อยแต้มนะครับ ซึ่งประเภทบินผมสู้ไปแล้วนะครับผมหนึ่งร้อยเอ้ยเท่าไหร่นะสี่ สี่ สี่ร้อยแต้มนะครับผมแล้วก็เวลเยอะๆนะครับ ซึ่ง สู้เนี่ยมันสู้ต้องการห้าสิบรอบนะครับ แล้วก็ สู้ผมได้แค่สิบห้าไอ้สิบสองนะครับ ซึ่งไอ้อันเนี้ยไอ้ด้านล่างสุดคือที่มันเขียนว่าห้าผมได้มาละ เดี๋ยวผมต้องไปตบ digimon baby นะครับ ในโซนซาวาน่าที่มันเป็นร่างร่าง rookie นะครับว่าร่างแชมเปี้ยนไม่น่ารอดนะครับผมซึ่งผมขอไปนอนก่อนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากอ่า เนื่องจากเดี๋ยวเดี๋ยว phantom มันเกิดไงครูไม่อยากโดน phantom กัดตูดนะฮะ <laughs> โอเคมาเราจะมา ไปกันเลยนะครับเอาเจะนี่เก็บกัน ไป โซน่าก็ เอ เค ฮะ เอ เค เอ เค นี่ โอเคไป ปึ๊บปึ๊บ แป๊บนึงนะรอมันว้าแป๊บ อ่าทุกคนสงสัยว่าที่ครับตัวนี้คืออะไรครับเอ่อเป็นที่ฟาร์มมีเป็นแบบโก spawner นะครับผมมันก็เลยแบบ เออผมเลยปล่อยไว้งั้นไปก่อน โอเค ไปฮะ ไป biome biome ที่เรารักกันดีกว่าครับผม biome สวรรณานะครับผม แม่ biome ดีๆฮะ <laughs> biome ดีๆที่คู่ควร โอ้ย ต้องหาตี digimon rookie อะทุกคนผมขี้เกียจตีแชมเปี้ยนเอาติมุงติเมียโอ้โหแชมเปี้ยนมาแต่ไกลเลย นี่ทุกคนเห็นเอ้ย digimon มันขี่กันทุกคน ไอ้ digimon ตัวนี้มันสายฟ้าที่อยู่ด้านบนเนี่ยเออเลือดห้า อืมใช้ดาบตีไม่ได้ ดาบเพราะอะไร ดาบมันตีกระจาย อืม ทำไม่ทำอะไรมันไม่ได้เลยวะ เซ็งเว้ย เซ็งจริงเซ็งจริง โอ้ย นี่มัน เลดวีดามอน ก็คือเป็นวีดามอนเวอร์ชันตัวแดงแค่นั้นแหละ เวลอีกโคตรเยอะเลย อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ โอ้ยนั่นครับ ไอ้เจ้า อ่า มันมาจากไอ้ร่างสุดยอดของของคู่หู digimon Ghost ไอ้ร่าง ultimate ครับผมของคู่หู digimon ภาค Ghost Game นะครับผมนี่ฮะแล้วก็มีอากุมอนขี่ด้วยนะครับผม เออเว้ย น่ารักมาก เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปขอขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อน นี่นี่แต่มันทีโพนะ <laughs> โอเคไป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  เฮ้ย ไอ้มิโทไอ้มิโนทอมอนทำไมมันมาอยู่นี่วะเนี่ย มันเกิดอะไรตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวนี้มันสมนามันต้องมีแต่ digimon มังกรดิแม่งเจอมิโนทอร์เฉยแล้วกูเหวอเลย นั่นอะไรโอ้กราวมอนโอ้ ไอ ทุกคนเห็นตัวเล็กๆนั่นปะทุกคนคิดว่าอุ้ยพี่น่าจะเป็นแค่ร่างแบบ อ่าเดี๋ยวผมจิ้มให้ดู ไอไอตัวจิ๋วๆเนี่ยเนี่ยมันมันไม่ใช่ร่างกิกี้นะครับผมมันคือร่าง ultimate นะฮะบอกไว้ก่อนไอไอไอพวกนี้นะแล้วผมไม่สามารถไอ้นี้ได้ด้วยเหรอไม่สามารถอีโวมันได้ด้วยนะครับ โอ้ my god เนี่ยกรามอนขี่ได้ทุกคนอืม ชีวิตน่าเศร้าฮะ <laughs> ขี่ ขี่ digimon ตัวเองในการเดินทางไม่ได้บ้าบอจัด น่าจะขี่ได้สักตัวหนึ่งอะนะโถ่เอ้ยขี่ไม่ได้สักตัวเลยดิ ผมอยากเลี้ยงเอ่อวีมอนใหม่เนี่ยให้มันแบบเป็นอีกสายหนึ่งอะที่ไม่ใช่สายเนี้ยแต่ว่าอืม มันไม่ทันแล้วไงเวลมันอัพอัพไปก่อนก็เลยแบบไม่ทันเปลี่ยนสายนะครับ เออต้องมานั่งตามล่าหา digimon มังกรไปก่อน <laughs> เฮ้ย digimon มังกรที่แบบสู้ง่ายๆมันไปไหนกันหมดวะเนี่ย อะไรเนี่ยมีแต่ร่างอุติมงอุติเมตโอ้ มันเกิดเยอะมากทุกคนนี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยฝูงวีมอนฝูงวีมอนฝูงวีมอนนั่นแหละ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  มา ไป อืม อืม อืมสวย เดี๋ยวโลกผมจะพัง โอ้ย ฝากด้วยวีมอน โลกผมมันกันไฟไม่ได้จริงว่ะโอ้ย โอเค เวลแปดสิบน่าสู้ได้อยู่ไป ไม่ใช่หรอกคือคือผมเจ็บตัวไงผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะไอ้นี่สักเท่าไหร่ ไม่ค่อยอยากตัวไปเสี่ยงเท่าไหร่มันเจ็บ ไปไปไปวีมอนซัดไอ้วีดามอนไปเลย ซัดมัน วีดามอนผมน้ำเบียดแรง เรียบร้อยฮะ นี้เพิ่มดีฟ กินเข้าไป พอดีผมน้อยผมไม่ได้อัพดีฟเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วจะเจ็บตัวบ่อย จะเรื่องแปลกอะไรสักเท่าไหร่นะครับก็ จะบอกทั้งหมดแล้วโอ้โหเอ้ยเอ้ยยังมีอยู่ยังมีอยู่ ซัดมันลูกอืม วีมอนตอนตอนร่างเด็กมันนี่โกงจัด เพราะมันเพราะมันพ่นไฟได้ไง แต่เป็นแอโร่ปุ๊บคือมันจะปล่อยแอโร่อะก็ตามชื่อชื่อชื่อมันเลยแอโร่วีดามอนอะก็ปล่อยแอโร่จริงๆอะ ผมไม่รู้มันจะปล่อยแอโร่จริงๆนะ เฮ้ยได้ไข่มาแล้ว ได้ไข่มาเพิ่มอีกหนึ่งฟองแล้วเย้ อุ้ยไรดามอนครับผมโอ้โห ไรดามอนครับเฮลฟี่หนึ่งรอบครับผมไปกลับบ้าน ให้ตายเถอะมีไรดามอนเกิดตรงนี้ด้วยนะครับผม โอ้ลืมคิดเลยมันมีบีมังกรปะวะอุ้ยเมทัลเกรมโอ้ยเมทัลเกรมอน โอ้ my god เดี๋ยวขอถ่ายใกล้ๆก่อน ขอถ่ายใกล้ๆหน่อย เมทัลเกรมอนแม่งเจ้าไม่มีเจลลี่มอนขี่อยู่ เฮ้ยแอร์ดรามอนว่ะ แอร์ดรามอน ขอดูเวเวลหน่อย ขอดูเวเวลหน่อยฮะ เลเวลยี่สิบเจ็ดเอ่อไม่น่าสู้ไหวว่ะ ตัวนี้มันต้องรับศึกหนักสองตัวเลย stat ร้อยเจ็ดสิบเอ้ยร้อยร้อยเจ็ดสิบแปดเท่าไหร่วะ โอ้โอ้มือลั่นอ่ะแกกู กันไม่ได้ฮะ ด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ด้วย นี่ด่าผมมีด็อกแบ็กนะเนี่ย ผมไม่อยากคิดสภาพตอนที่มันไม่มีด็อกแบ็กอ่ะ เฮ้ย แม่ตายตรงตรงนี้พอดีเลยนะ สงสัยผมต้องเอาน้ำติดตัวซะแล้วสิ ไม่ควรจะเอาลาวาติดตัวฮะ ต้องหาสู้พวกตัวแชมเปี้ยนแล้วอะ ไม่ใช่อะไรหรอกมันมันไม่มีทางเลือกแล้ว <laughs> มา โอเค ตาดาดาตาตาไอ้ ลง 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยซ่อนอยู่ในน้ำซ่อนอยู่ในน้ำ อ้า เดี๋ยวนะ เอ้ยอย่าทำลาย digimon กู โอเคเลือดเต็มละ เอ้ย ไอ้ เจ้านั่น มานี่ follow follow teleport อือ ตัดมัน เออ แม่เจ้ายังไงก็ต้องเอาโล่มากันอยู่ดีเหรอโอ้ยผมนึกไม่ต้องเอาโล่มากันก็ได้ ก็เลยไม่เอาโล่กันเลยครับเมื่อกี้นี้ แหมแล้วกูเลือกสู้ที่ที่ผิดที่มากเลยสู้บนเนินเขา เออ อืม โอเค เออมันได้แต้มมังกรเท่าไหร่แล้วตอนนี้ แต้มมังกรเก้าสิบแล้ว เฮ้ยคุ้มค่ากับที่ผมตัวระเบิดไปเมื่อกี้นี้หน่อย โอ้โหอีพีไพดามอนนี่ <laughs> เจอตัวจี้เฉยเลยกู <laughs> หืมการูลูมอน กาลูกาโลมอน กาโรมอน โอ้ยนั่นมันอะไรน่ะ ทุกคนดูนู่นดิเทวดา การโรมอน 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 ไอ้เมื่อกี้ไอ้ตรงนี้มันไพดามอนอ้อ มัน มัน อืม เออ ดีมาก ซัดมัน กาโรมอน อ้าว ไม่มีอะ นี่มันชักโคชังโคมอนเลือดสี่ร้อย ชักโคมอนทำไมมันตามลงมาวะ <laughs> หายการโรมอนแบบไอ้ digimon Boss อะเมื่อกี้เนี่ยเห็นอยู่ เห็นชื่อมันอะ อยากเจออยากบวกอยากไฟ อยู่แถวนี้ ฝั่งนี้ไม่เจอก็แถวนี้ตัวอ้วนๆปะมันจะตัวอ้วนๆปะกา โกโรมอนโกโรมอนโกโรมอนโอ้ เนี่ย เนี่ย digimon Boss ตีมันสิ เอ้า let's duel ดูกับ digimon Boss ครับรอบนี้นะครับผม อืม อ้าว one hit เลย เฮ้ยคุณดูว่าจะมีอะไรเล่น one hit เลยฮะ <laughs> อุตส่าห์จะ digimon Boss ตัวตัวที่สองนะฮะ ในในคลิปแท้ๆมันกลายเป็นกลายเป็น baby ฮะโดนตบตายง่ายเลย ให้ตายเถอะ แล้วมันประเภทดินด้วยไง มันไม่ใช่ประเภท ไม่ใช่ประเภทที่ผมต้อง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 การด้วย เป็นไรไหมนะ นั่นอย่างว่าแล้ว creeper มันทำ damage ดอกระเบิดที่ดอกละสี่สิบเลยผมแบบโคตรท้อใจเลยเมื่อกี้นี้ เฮ้ย อืมดูแบบต้องการโล่แล้วงั้นนะ เอ้ยไม่ใช่ดิกลางอาณาเขต อือ โอ้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าแปลกๆฮ่าฮ่า เฮ้ยเอาอีกแล้ว <laughs> มันเอาอีกแล้ว เฮ้ยหลบได้อ้าฮ่า จุดเหลี่ยมจุดเหลี่ยมจุดเหลี่ยมได้เหลี่ยมได้เหลี่ยม ตีไม่ได้เอ้ยเอาอีกแล้ว <laughs> creeper creeper มันเป็นอะไรกูนักนะ โอ้ creeper ไม่จะฆ่าผมไม่ได้จริงๆว่ะ โอ้ย โดนไฟโดนไฟ โดนไฟโดนไฟ อะเดดเดดเดดเด เฮ้ยหลบได้ โอ้ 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 ฮอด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  เฮ้ยทำไมทำไมไอ้เจ้านี่มันมันมันวิ่งเร็วจังวะวีมอนวีดามอนทำอะไรของมึงเนี่ย ฮอตจริงมันฮอตจริงมันฮอตจริงมันฮอตจริง มันเป็นของมัน เอ้ยวีดามอนเอ้ย เอาไปสู้มันสิ มันมันลงมาโอ้ยมันออกมาแล้ว สู้มัน โอ้เอ้ยสู้อ้อ อุ้ยมันไม่สู้อ่ะวีมอน ไอวีดามอนทำไมมึงไม่สู้วะ สู้มันดิ เออ โอ้ โหวีมอนไม่สู้ไอ้เชี่ยกูท้อ โหเลือดร้อยสิบเอาดิ ตัวไม้ตายน้ำกูไป ปึ๊บได้ โอ้ยอันนี้หลบไม่ได้ เออเป็นไงมั่ง หืม โอ้ ตัวอะไรอ่ะ อุ้ยร่างมืดนี่หว่า ร่างมืดมันเก่งนี่ถ้าหากตามอนิเมะ <laughs> แต่ว่าถ้าหากตามนี้อืม ผมไม่ทราบมันเก่งหรือเปล่า เจอร่างมืดเหรอทุกคน สู้ร่างมืดดีไหม หรือว่าวีนามาผมน่าจะไหวอยู่แหละ เออ สู้ดีไหมวะ มันน่าสู้มากเลยนะเว้ยร่างมืดเนี่ย อืม อืมอืม อืม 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 อืมอืม อืม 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 เฮ้ย นี่ โน้ นึกว่าสู้ได้สู้ไม่ได้ โอ้สู้ไม่ได้จริงเหรอเนี่ย ลูกลูกน้องตัวจิ๋วมันสู้ได้เหรอวะ อ่าเรียบร้อย สู้ไม่ได้จริงด้วยฮะ แล้ว อ้าว ดี จี เอ็กซ์ หายไปเลยเหรอ อ๋อ นี่ไง เออโถเอ้ยนึกว่าสู้ได้ โถเซ็งเลย เรียบร้อยฮะ <laughs> ตบ <laughs> ตายยกตี้เลย นึกว่าสู้ได้ โถ โอเคครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวผมต้องไปนั่งเลี้ยงคู่หูผมกลับมาแข็งแกร่งก่อน <laughs> ไปหมดเลยฮะ <laughs> โอเคครับผมไว้เจอใหม่ครับผม บ๊ายบายฮะ ฝากกดไลค์ติดตามช่อง Evers Time กันด้วยเด้อ บ๊ายบาย โอ้โห โอ้ย ไปหมดเลยลูกพ่อ